สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมนายว่างมากนะครับ ผมได้แต่งกลอนที่จะทำให้ทุกคนส่งการบ้านให้คุณครูนะครับ เชิญให้ทุกคนฟังได้เลยนะครับ เพื่อนของผมที่น่ารักทุกคนครับ โปรดช่วยรับแรงบันดาลนี้เอาไว้ ให้ทุกคนส่งงานครูอยู่เรื่อยไป เพราะยังไงเราก็ได้แต่คะแนน ถึงแม้ครูอาจจะบ่นจะตีเรา เพราะครูเขานั้นรักและหวงแหน ตอนครูตีก็รู้สึกและเจ็บแทน อย่าระแคนเคืองครูให้เจ็บใจ อย่าหมั่นไส้คุณครูไว้ในอก ตกนรกหมกไหม้ไม่แจ่มใส คุณครูสอนเรามาว่าได้ไง จงจำไว้คนที่ว่านั้นคือครู นี่ก็เป็นกลอนที่ผมแต่งเองนะครับทุกคน ผมไม่ได้โกหกนะครับ กลอนนี้ผมก็แต่งเองนะครับทุกคน ผมแต่งในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย